วันนี้น้องปันปันจะมาตำซุปมะเขือให้แม่กินนะคะ อ่ามีอะไรบ้าง
มีปลาทูมีนี่อะไร
มีอะไรบ้างคะ อันนี้ถั่วฝักยาวเอาไป
ถั่วฝักยาวมะเขืออะไร
มะเขือแล้วก็อะไรอีก
มีกระเทียมมีพริก
หอมแดงด้วย แล้วก็มีมีอะไรเนี่ย ต้นหอมซอยนะคะเนี่ยที่แม่เตรียมไว้ให้น้องปันตำนะ
เนี่ย
ใส่นี้ใส่ตรงนี้ลงไป เอาพริกมันไม่เอาไปนึ่งมันมีน้ำอะ เดี๋ยวมันจะแตกก่อนถ้าเราไปตำก่อน จะได้ตำพร้อมๆกัน ใส่ปลาทูด้วย ใส่ไปแล้วตรงนี้ใส่ไปพอแล้วใส่ไป พอ ไว้โรยหน้าเอาอีก พอ ตาม